น้องไอซ์ คุณกัน ด้วยส่วนตัวนะครับผมเป็นคนที่ชอบน้องไอซ์นะ ครั้งหนึ่งผมก็ได้โอกาสไปรับประทานอาหารกับน้องไอซ์กับคุณโรมนะ แล้วก็พรรคส้มเองเนี่ยผมก็สนิทสนมกับหลายๆคน นะครับ สำหรับคุณกันเองเนี่ยผมไม่รู้จักด้วยส่วนตัวเลยนะไม่เคยได้คุยกันไม่เคยได้เจอกันในสังคม แต่ก็ตามงานคุณกันมาตลอด ประเทศไทยเนี่ยนะครับปัญหาคืออะไร พอมีคนอย่างคุณกันเนี่ย ได้แสง ได้ความดัง เพราะเขาทำสิ่งดีนะ ก็จะมีอย่างเงี้ยแหละคนที่ไม่เห็นด้วยคนที่โจมตีคนที่บอกว่าเขาทำเพื่ออยากได้หน้าอยากได้ตังค์ แต่เรื่องไปอย่างนะครับเขาทำ จะเป็นเรื่องน้ำท่วมจะเป็นเรื่องเขมรคราวนี้จะเป็นเรื่องช่วยคนนู้นคนนี้ เขาดังเพราะเขาทำ สิ่งที่น้องไอซ์ตอนนี้ออกมามี ปากมีเสียงกับคุณกันเนี่ยอันนี้แนะนำให้น้องเลยนะรู้ว่าน้องก็ไม่ฟังอยู่ดีอะนะ แต่อย่างน้อยก็อยากให้กลับไปพิจารณาว่าไม่เหมาะสม พี่เชื่อว่าไอซ์เป็นคนที่ดีนะครับกว่านี้ในการที่จะพูดอะไรออกมา ที่สร้างคนแทนที่จะกดคนลงมา คุณกันเขาไม่เคยมารบกวน พรรค ประชาชนหรือพี่ก็เชื่อว่าไม่เคยมารบกวนไอซ์เลยนะ งั้นจริงๆแล้วเนี่ยเราก็ไม่ควรจะไปรบกวนกับสิ่งที่เขาทำแล้วก็ไม่ควรใช้เขาเป็นเครื่องมือเพื่อจะไปโจมตีคนที่เราคิดว่าเขาสนิทด้วย คุณกันเขาไม่การเมืองครับเขาไม่อยู่ในพรรคอะไรผมรู้ว่ามีหลายพรรคมากคงชวนเขาอะนะเขาก็ไม่เล่น ไม่ต้องฝากน้องไอซ์จริงๆเลยนะ ไม่มีผลประโยชน์อะไรเลย ที่จะมีเรื่องนี้ต่อไปหลังจากคืนนี้มีปากมีเสียงกัน เพราะสิ่งที่คุณกันเขาทำเนี่ยเขาทำด้วย จิตใจ ที่เขาอยากทำ เขาอยากทำเพราะเขาอยากดังเขาอยากทำเพราะเขาได้เงินบริจาคนั่นมันเรื่องของเขาแต่เขาทำหลายๆอย่างที่เขาทำเนี่ยแล้วเขาก็ไม่ได้มาโกงกินใครเขาได้ไป ห่มผ้าส้มเขาไปอยู่ในวัดเขาไม่ได้มาขายของ นะครับที่หลอกลวงให้คนไปซื้อ เขาพูดเราก็ทำอันนี้ผมขอชมกันส่วนตัวไม่รู้จักนะแต่ขอชม สำหรับไอซ์เองนะ ถ้าภาษาอังกฤษนะ you're above this คุณควรจะสูง กว่าการที่มานักกระแหนคนบางคน ที่เขาไม่เคยทำพิษทำภัยอะไรให้คุณเลย คุณอยากโจมตีคุณธรรมนัสเนี่ย ไอซ์มีสิทธิ์เต็มประตูเลยเขานั่งอยู่ข้างๆในสภา แต่อย่าเอาความสนิทสนมที่คุณกันเขาอาจจะมีกับคุณธรรมนัส มาเอาเรื่องนี้มาผูกกันเพื่อให้มีการเสียหายอันนี้พี่ไม่เห็นด้วยนะก็ฝากเลยนะครับยุติของเรื่องนี้ ไม่ได้มีผลประโยชน์ให้อะไรกับสังคมเลยไม่มีผลประโยชน์อะไรให้กับ คนรุ่นใหม่เลย มีแต่ผลประโยชน์ให้กับสื่อเอาการไม่เข้าใจกันระหว่างสองคนเนี่ยเอาไปใช้เพื่อทำเงินให้ตัวเอง งั้นฝากทั้งไอซ์นะครับฝากทั้งประชาชนนะ เรื่องนี้เป็นดราม่าที่มันเกิดขึ้นเลย นะครับแล้วเราก็ควรจะสนับสนุนคนที่เขามีจิตใจดีที่อยากทำให้กับประชาชน แค่นี้ครับขอบคุณมากครับ